สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ พวงชมพูนะคะ ต้นพวงชมพูนะคะ ต้นนี้เอากิ่งมาปลูกนะคะ ย้ายกิ่งมาปลูกนะคะ ย้ายมาจากบ้านชมพูนะคะ ย้ายมาจากบ้านชมพูแล้วก็เอากิ่งมาปลูก ตอนนี้งดงามนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ แตกกิ่งแตกใบออกสวยมากๆค่ะ FC ก็แช่เอากิ่งมาปักชำนะคะ ส่วนต้นโน้นนะคะ เอามาจากบ้านคุณแม่สังวานนะคะ เอามาจากบ้านคุณแม่สังวานนะคะ ดอกยังไม่ร่วงเลยนะคะ ตั้งแต่เอามานะคะ เนี่ยนะคะ ก็คือคุณแม่ตัดจริงนะคะ ตัดจริงแล้วน้องมนก็ เอากิ่งที่ตัดมานะคะ มาปลูกลงดินเลยนะคะ ก็คือไม่ได้ชำนะคะ ไม่ได้ชำก็คือเอามาปลูกลงดินเลย ดอกก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ ไม่ร่วงไม่โรยไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ สดชื่นดีมากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่เขาไม่มีรากนะคะ ลีลาวดีเนี่ยเป็น พืชที่เป็นต้นไม้ดอกที่ปลูกง่ายมากๆเลย ขนาดไม่มีรากนะคะ เขาสามารถอยู่ได้นะคะ สดชื่นนะคะ ดอกก็คงทนด้วยนะคะ ทนแดดทนฝนด้วยนะคะ ดอกลีลาวดีนะคะ โน่นที่เอามาจากบ้านคุณแม่สังวานใช่หมดเลยนะคะ ที่อยู่ริมรั้วนะคะ ที่อยู่ริมรั้วโน่นแอดชัยปลูกไว้นะคะ รอดทุกต้นเลยนะคะ รอดทุกต้นนะคะ ไม่มีต้นไหนเฉาตายเลยนะคะ ต้นสีชมพูนั่นก็ นานก็ดอกก็ยังคงอยู่นะคะ เนี่ย แค่เอามาปักไว้นะคะ มาขุดหลุมแล้วก็ปักลงหลุมเลยนะคะ ก็ สดชื่นนะคะ รอดนะคะ ปลูกง่ายมาก เสียนท้อก็กำลังสวยนะคะกำลังสวยกำลังงามนะคะ อันนี้ก็ ทับทิม ทับทิมนะคะ ออกดอกหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าดอกเขาจะร่วงหมดนะคะ เขาจะไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ โอ้โห แต่วันนี้นะคะ เห็นติดลูกแล้วนะคะ เห็นทับทิมติดลูกแล้วนะคะ เริ่มติดลูกแล้ว ทั้งๆที่เขาออกดอกหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่เคยติดลูกเลย เมื่อเช้าแอดชัยก็ไปเก็บฝรั่งมานะคะโอ้ยอร่อยมากเลยนะคะ ฝรั่งนะคะปลอดสารพิษนะคะอร่อยสุดๆนะคะ รอลุ้นนะคะชิมกล้วยหอมนะคะ FC ตอนนี้กล้วยหอมก็กำลังโตนะคะ รอลุ้นรอชิม ถ้า ต้นไม้ของน้องมนโตสูงขึ้นเนี่ยโอ้โหสวนมนชัยเนี่ยจะมี แต่ความร่มเย็นนะคะมีแต่ความร่มรื่นร่มเย็นนะคะสวนมนชัยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะน้ำหอมสีทองนะคะ กำลังงามเลยนะคะ FC มะพร้าวน้ำหอมสีทองนะคะ หายากนะคะหากินยากด้วยนะคะไม่ค่อยจะมีขายตามท้องตลาดด้วยนะคะหายากหากินยากมาก แล้วก็กว่าจะได้ต้นพันธุ์มาปลูกเนี่ยต้องจองข้ามปีเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากได้ต้นพันธุ์เอามาปลูกหน่อยนะคะไม่ได้นะคะต้องจองนะคะต้องจองข้ามปีนะคะถึงจะได้ต้นพันธุ์นะคะ มะพร้าวน้ำหอมสีทองนะคะ น้องมนก็จะทนุถนอมเขาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทนุถนอมเป็นที่สุดเลยเพราะว่า ตั้งใจที่จะปลูกไว้เป็น พระเอกนางเอกจะปลูกไว้เป็นนางพญาของสวนเลยก็คือมะพร้าวน้ำหอมสีทองนะคะเอาไว้โชว์เลยนะคะเอาไว้โชว์ตรง หน้าบ้านเลยนะคะตรงนี้จะเป็นชานบ้านของน้องมนนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะจะเป็นชานบ้านนะคะเป็นชานบ้าน นะคะเดี๋ยวเอาภาพนั้นก่อน นี่นะคะตรงบริเวณนี้จะเป็นชานหน้าบ้านของน้องมนเลยนะคะที่มีต้นทับทิมเนี่ย เป็นชานหน้าบ้านแล้วก็ มะพร้าวน้ำหอมสีทองเนี่ยก็จะเป็น ตัวโชว์นะเป็นตัวโชว์อยู่ชานหน้าบ้านของน้องมนพอดีเลยนะคะ เวลาน้ำหอมสีทองเนี่ยเขาออกผลมานะคะก็ เราก็จะมีลูกสีทองนะคะมะพร้าวลูกสีทองโชว์อยู่ตรงชานหน้าบ้านพอดีพอดีนะคะ มันก็จะเป็น ความ เขาเรียกอะไรนะ เป็นความสุขใจนะคะเป็นความสุขใจแล้วก็เป็น ความปลื้มใจที่เราสามารถ ปลูกแล้วเห็นผลนะคะ ปลูกแล้วเห็นผลแล้วก็ ปลูกแล้วเราก็ได้ชิมสิ่งที่เราปลูกปลูกแล้วเราก็ได้ชมเชยนะคะเชยชมสิ่งที่เราปลูกนะคะเอาไว้หน้าบ้านของเรา โอ้โหเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งเห็นทับทิมค่ะ FC ปกติจะเห็นแต่ดอกทับทิมนะคะไม่เห็นลูกทับทิมสักทีนะคะมาวันนี้โชคดีนะคะได้เห็นลูกทับทิมนะคะ อันนี้คือทับทิมแดงนะคะทับทิมแดงน่าจะเป็นทับทิมแดง อินเดียหรือเปล่า ที่มันไส้แดงๆนะคะที่มันไส้แดงๆ โอ้กว่าจะเห็นลูกทับทิมเนี่ยข้ามปีเลยนะคะปกติจะเห็นแต่ดอกทับทิมนะคะแต่วันนี้เห็นลูกทับทิมแล้วนะคะ FC เนี่ยค่อยๆเห็นผลออกมาทีละอย่างทีละอย่างนะคะในที่สุดนะคะในที่สุด ก็เดี๋ยวอดทนรอนะคะมะพร้าวน้ำหอมสีทองนะคะกำลังโตวันโตคืนนะคะ ก็ถ้ามันโตขึ้นมาอีกเราก็ต้องดูแลเรื่อง ด้วงนะคะเรื่องด้วงนะคะ ก็คือดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะก็คือเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมสีทองเนี่ยอย่าให้ด้วงกินอย่าให้แมลงเจาะนะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ ให้มันสมกับที่ ความตั้งอกตั้งใจของเรา ที่จะทำเป็นจุดโชว์นะคะเป็นจุดโชว์นะคะโชว์หน้าบ้านสวยๆนะคะ มีลูกมะพร้าวที่มัน ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะยืนต้นอยู่หน้าบ้านมีลูกเป็นพวงเป็นพุ่มเป็นพวงสีทองอยู่หน้าบ้านเนี่ยโอ้ยเป็นความสุขใจนะคะเป็นความสุขใจที่ได้เห็นผลสำเร็จ ของตัวเองนะคะ FC โอ้ยดอกบานชื่นนี่ก็งามนะคะงามทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะขึ้นตรงไหนก็งามตรงนั้นเลยนะคะดอกบานชื่นนะคะอันนี้สีชมพูอ่อนนะคะชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็นแล้วก็สีส้มนะสีแสดนะคะสีแสด สีแสดแล้วก็สีเหลืองนะคะ โอ้มีทุกสีเลยนะคะอันนี้คือชมพูเข้มนะคะ มีทุกสีเลย อันนี้ก็ชมพูอะไรเนาะนี่ ชมพูอมแดงชมพูแป๊ดๆนะชมพูสดใสสวยนะคะอันนี้ชมพูอ่อน อันนี้ก็สีครีมนะคะสีงาช้าง สวยงามมากๆนะคะ FC ต้นนี้ก็มีแต่ดอกแต่ยังไม่มีลูกนะคะแต่ต้นโน้นนะติดลูกแล้ว2 ลูกนะคะ ก็ลุ้นต้นนี้นะคะว่าจะติดลูกไหมนะคะ ทับทิมนะคะทับทิมเนื้อแดงๆนะคะทับทิมอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ละ เซียนท้ออีกหน่อยต้นไม้จะแย่งกันโตนะคะ FC ตอนนี้เขายังเสมอต้นเสมอปลายอยู่นะคะเพราะว่า แต่ละต้น ก็ยังไม่ได้แข่งขันกันนะคะแต่อีกไม่กี่เดือนเนี่ยต้นไม้มันจะแข่งกันโตแล้วนะคะ ต้นไหนโตก่อนได้เปรียบนะคะต้นไหนโตช้าจะเสียเปรียบนะ ต้นไม้นะต้นไหนโตช้าจะเสียเปรียบเพื่อนนะรีบรีบโตนะคะรีบรีบโตเลยนะคะ นี่ก็กำลังรีบโตเนี่ยกำลังแตกใบแล้ว ต้นไผ่ก็ยังรออยู่นะคะยัง รอถมที่ตรง ริมถนนนะคะริมถนนตรงเนี้ยนะคะ ตรงคลองที่มันสุดๆริมถนนเนี้ยก็คือน้ำมนต์จะถมน้ำมนต์จะกั้นหน้าดินเพิ่มเอาไม้มากั้นหน้าดินเพิ่มแล้วก็เอาดินมาถมเพิ่มนะคะถมเพิ่มเสร็จปุ๊บน้ำมนต์ก็จะเอาไผ่น้ำเต้าเนี่ยไปใส่นะคะริมถนนนะคะ เพื่อที่จะให้มันอุ้มหน้าดินริมถนนริมคลองเอาไว้ไม่ให้ดินตรงถนนริมคลองมันทรุดลงไปนะคะก็คือเอาไผ่น้ำเต้านี่ไปปลูกไว้นะคะ ชวนชมเสียบยอดนะคะหลายสีนะคะเริ่มออกดอกออกช่อมาแล้วหลายสีนะคะ ส่วนต้นโน้นก็โอ้โหดอกดก ออกดอกดกมากเลย นะคะ โอ้โห ช่อเดียวนี่ออก7 ดอกเลยนะคะ อันนี้ก็ออก กี่ดอกอะ1 2 3 4 5 6 7 7 ดอกเหมือนกันนะคะช่อนี้ก็7 ดอกเหมือนกันช่อนี้ก็7 ดอกโอ้โห สุดยอดเลยนะคะดอกดกมาก ผักก็เริ่มจะโตนะคะ น้องมนต์ว่าจะไปซื้อดอกไม้มาหว่านแล้วเพราะว่าผักมันไม่ยอมโตนะคะ มันไม่ยอมโตเลย อาจจะเป็นเพราะน้ำก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะดินก็ได้มันเลยไม่ยอมโตน้องมนต์ก็เลยว่าจะไปซื้อ ดอกดาวกระจายดอกคอสมอสนะคะมาหว่านตรงนี้นะคะแทนต้นผักนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมนต์ด้วยนะคะช่องมนต์ชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านนะคะ เด็กๆก็อยู่ในห้องแอร์นะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เอาออกมาวิ่งเล่นนะคะ ออกมาวิ่งเล่นออกกำลังกายประมาณ15 นาทีนะคะพักแอร์ก็เลย เอาน้องเข้าไปไว้อีกนะคะรอบนึงนะคะอยู่ในบ้านนะคะห้องแอร์นอนพากันนอนสองพี่น้องนะคะ ต้นพวงแสดนะคะกำลังเลื้อยขึ้นนะคะกำลังเลื้อยขึ้นตรง บังแดดนะคะกำลังเลื้อยขึ้นเลยนะคะ องุ่นก็เลื้อยไปเรื่อยค่ะ